ใครที่เป็นสาวกของคิตตี้นี่พลาดไม่ได้เลยนะคะ วันนี้ The Rich ออนไลน์ของเรานะคะมี คิตตี้ถูกลิขสิทธิ์ด้วยนะคะ ถูกลิขสิทธิ์เรียบร้อยนะคะ ลิขสิทธิ์แท้นะคะ อันนี้ก็คือคิตตี้นะคะ พี่ทิพย์จะให้ดูว่ามันเป็นสบู่นะคะ แล้วก็พี่ทิพย์ใช้แล้วก็ชอบอะค่ะ คือ มันกลิ่นมันก็หอมหอมอ่อนๆเนาะ นี่ทุกคน มีมาในซองแบบนี้เลยคือถุงตะข่าย ถุงตะข่ายถ้าใครที่เคยใช้ถุงตะข่ายทั่วไปอะถุงตะข่ายทั่วไปถ้าเราใช้แล้วแป๊บเดียวนะคะ ทุกคนค่ะมัน ก็จะขาดแต่คิตตี้นะคะ คือใช้แล้วคือชอบมากถุงตะข่ายเนาะ นี่เขามัดมาอย่างดีเนาะทุกคนเดี๋ยวพี่ทิพย์แกะให้ดู นะคะ วันนี้มันมีเยอะแยะนะคะในระบบ The Rich Online ของเรานะคะ The Rich Online ของเรา สามารถที่จะสมัครฟรีแล้วก็ไปดูสินค้าของเราได้และที่สำคัญนะคะ ตอนนี้สมัครฟรีเราก็ได้สินค้ามูลค่า 200 บาทด้วยนะคะ ทุกคน นี่นะคะมันอยู่ มาแพ็คมาห่อแบบนี้นะคะ ทุกคนมองเห็นไหม นี่มันน่ารักมากเลยพี่ทิพย์คือชอบมากนะคะ เพราะเราก็ชอบคิตตี้อยู่แล้วด้วย แล้วถุงของเขาเนี่ยคือถุงมันโอเคมากเลยนะคะ ถุงใช้ดีมากๆเลย พี่ทิพย์ชอบในส่วนตรงนี้นะคะ ถ้าใครที่เป็น FC ของ คิตตี้ใครชอบคิตตี้นะคะลิขสิทธิ์แท้นะคะ เข้าไปดูได้ในระบบของเรานะคะ สมัครฟรีในวันนี้แล้วก็รับสินค้าที่ เราให้มูลค่าสินค้าฟรีด้วยนะคะมูลค่า 200 บาท แล้วก็เราเข้าไปดูสินค้าว่าวันนี้มันมีสินค้าหลากหลายนะคะ เราอยากจะสร้างรายได้แบบไหน เราก็สามารถเข้าไปดูได้นี่สำหรับคิตตี้นะคะพี่ทิพย์ก็ชอบนะคะ พี่ทิพย์คิดว่าหลายคนก็คงชอบคิตตี้มันมีหลายอย่างเลยเข้าไปดูค่ะคิตตี้และจะมีอีกมากมายที่จะเป็นของคิตตี้เข้ามานะคะ ทุกคนค่ะลองกดเข้าไปดูนะคะเรากดใช้ระบบฟรีนะคะทุกคนนี่และพี่ทิพย์บอกนะคะว่า3ก้อนราคาแค่100 บาทเท่านั้นนะคะ ทุกคน3ก้อน นะคะ100 บาทราคาถูกมากนะคะ ทุกคนลิขสิทธิ์แท้นะทุกคนเข้าไปดูในระบบนะจ๊ะมีอะไรบ้างน้ำหอมก็มีนะคะทุกคน